นี่ถือโอกาสนี่
เออ
มาหาพี่นรงค์
เออ
อ่าซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ มาหอดมาถึงบ้านซ้ำมวงเนาะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
อืม
ถือโอกาสนี้มาอ่าอวยพรน้ำพร้อมนี่ถือว่ามาอวยพรปรารถนาดีอยากจะให้สุขภาพดี
เออ
จึงว่าได้แนวเอามาให้อายเอ่อคอยดื่มคอยกินไปสุขภาพจะได้แข็งแรงให้ได้สดใสทุกคนขอบคุณมากนะครับข้าคณะมาเยี่ยมมาอย่างขอบคุณพี่อำนวยแสงทับทิมที่เราจะให้ความกรุณาน้องผ้ามาเป็นคณะเด้อเอาละมานี่ณสวนพืชเศรษฐกิจ แห่งหนึ่งของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่บ้านซ้ำงวงตำบลซ้ำอำเภอกันทรลักษ์ครับ อยู่ที่ร้านอยู่ที่เอ่อสวนพอนรงค์แสงทับทิมเป็นผู้ที่ครูพี่นิสารและพี่น้องที่มาเยี่ยมมายามวันนี้เคารพนับถือมือนี้ได้มีโอกาสลงมาเยี่ยมมายาม สวนทุเรียนนะครับ ซึ่งปรากฏอยู่ข้างหลัง
อืม
โอนต้นเอ็นเต็นอยู่นี่นะครับเบิ่งในตะวันซ่อนมาหอดมาถึงดีใจ
แต่ออนซ่อนเนาะ พู้นน่ะ
เป็นที่น่าชื่นชมครับเนี่ยมึง
พู้นอุ้ย
ในขณะเดียวกันต้องขอขอบคุณอ่าคุณพี่นรงค์ผมใส่เข้ามาคุณพี่เนาะ
อืม
อ่าคุณพี่นรงค์แสงเทพทิมที่ให้การต้อนรับคณะทีมงานของน้องนุ่งขอบคุณทั้งอาจารย์น้ำนวยแสงเทพทิมเอ่อน้องแก่นนภาฟ้ารุ่งนะครับศิลปินในดวงใจของลูกทุ่งภูทรทุกคนแหละครับบ่น่าเชื่อว่าณสถานที่แห่งนี้สิเป็นที่อ่าข้องใจกับบุคคลที่มาจากคนศิลปินณรงค์ภูธร
อืม
อาจารย์ดนตรีครับ อดีตเอ่อเอ่อตอนนี้เป็นอดีตข้าราชการบำนาญนะครับอืมซึ่งเป็นกับมาอ่าอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์แล้วก็มีสวนไม้สวนทุเรียน
อืม
เดี๋ยวขออ่าเรียนถามอ่าสวนตรงนี้นี่มีเนื้อที่หลายปันใดพีที่ที่ปรากฏว่านี่ออกลูกออกหน่วยมาเนี่ยเนื้อที่ละ
เออ ห้าไร่กว่า ๆ ครับ 5 ไร่ไร่กว่า 5 ไร่เออ
ห้าไร่กว่าๆเออ
5 ไร่
ในห่วงเวลาที่ผ่านมามันมีอายุดนปันใดน่าสุดนะ
ก็ก็ก็แล้วแต่มัน
ประมาณว่า
มัน
โดยรวม
ต้น ต้นนี้มันได้ 11 ปี
สิบเอ็ดปี
เออ 11 ปี
เออเฮาก็มีการปลูกเพิ่มเติมไปน้ำเรื่อยๆแม่นบ่
เออ ครับ ครับครับ
ครับอืม
คันมันตายเราก็ปลูกเสริม
เออ เมื่อหลายปีก่อนน้องมาเอ่อในช่วงที่พี่เอ่อปีเกษียณอายุได้จะกัดเกษียณมาได้จักปีเลยเหรอ
อืม คือ 9 8 9 ปีแล้ว 8 ปีแล้ว
โอ้โหจะพ่อแม่นจะเป็นนี่แหละคืออายุของตอนที่ที่ผมผมใหม่ๆยังเป็นต้นน้อยๆแล้วก็มีหน่วยอ่าก็สิบ่รกบ่หนาหลายปานนี้ฮะตอนนี้มันเป็นหัวซื่อว่าสิเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะเออ
อืม
ตอนนี้เอ่อพี่มา เฮ็ดถึงปีนี้แล้ว อยากถามเนี่ยเนาะคนคือซาคือลือคักแท้ว่าบักเอ่อบักทุเรียน
อืม
ภูเขาไฟเนี่ยนะครับตรงนี้พี่ได้รับเอ่อผลผลิตเป็นทีพ่ออกพ่อใจจังไดในร่องวอสุฟังมานะครับ
อืม
ผม
มัน
ต่อปี
ปีปี ปีนี้เขา เขา อั่น ทุเรียนนี่มัน มันเฮ็ดยาก
ครับ
บางสวนก็ยังบ่เกิดเลย
ครับ
ปีนี้มันฝนมันหัวปีมัน มันมาแล้วก็มันถูกช่วงที่มันบานพอดีดอกบาน มันเฮ็ดให้ร่วงหมด
ครับ
ให้ ถือ ถือว่าสวนนี่โชคดีเพราะว่ามันมาอีกส่วนหนึ่ง
อืม ดูว่าอีกสุดหนึ่งหมายความมันออกดอกมาอีกสุดสอง
เออมันก็เออ ออกดอก เออ นี่ชุดสองติดนี่
เอ่อได้พอดีไม่ว่าติดขึ้นมาหลายปานนี้เนาะ
เออเออ
โอ้ครับ โดยเฉลี่ยเอาตามคำนวณให้ใจว่าเอ่อผลผลิตที่ว่าลูกมันที่เป็นเนี่ยต่อต้น เฉลี่ยโดยทั่วโดยรวมบางทีว่าสิประมาณจัก
ประมาณประมาณนี่สี่สิบห้าสิบต้นห้าสิบตัวหน่วยอยู่
จักหน่วยจัก เออห้าสิบหน่วยประมาณสี่สิบห้าสิบหน่วย
อืม
ต่อปีนี่แหละเออเนาะโอ้โหซื่อว่าสิง่ายครับมาดูแล้วก็เป็นที่เบิกบานใจอยู่ดอกติ
เออ เออ
เนาะเนาะ
เนื้อเนื้อที่ที่ปลูกทุเรียนนี่จัก
เออ
จักไร่ครับทั้งหมด
โอ้ ทั้งหมดนี่ห้าไร่กว่าครับ
หาอะไร
ห้าไร่กว่าบ้าน
มีแผนโครงการที่จะต้องขยายอีกบ่พี่
มันมีอยู่แล้วก็ตรงหน้าวัด
เออ อืม
แปลงนั้นกำลังปลูก
อืมอืมอืม
อืม
เพิ่งปลูกอืม
หนาวัดป่าน่ะเอออืม
ปลูกปลูกได้ปีหนึ่ง
อืมอืมอืม
กับอีกแปลงหนึ่งถัดไปพู้น
อืม
สามไร่
โอ
ปลูก้ตัวนั้นได้สองปีแล้ว
ครับผม โอ
ที่ได้ผล
้
บ้านทั้งหมดที่อยู่นี่มีจักต้นครับ
เอ่อ
ประมาณว่า
เกือบ เกือบ เกือบสองร้อยต้นนะ
เกือบสองร้อยต้นโอ้โฮ
เกือบโอ้หาหาอะไรสองร้อยต้นโอ้
อืม
อืมอืม
บัดนี้
เอาเอา
ผลผลิต
อืม
ปีที่แล้วนี่ เฉลี่ยได้เท่าใดครับ บอก บอกได้บ่
ตัวเลขบ่บ่บอกกันดอกบ่ให้บอกบอกแต่แต่จำนวน
ตัวเลข ประมาณว่า
อือฮึ
สี่สิบถึงห้าสิบหน่วย
อืม อืม
หน่วยละประมาณบ่น้อยกว่าสองสามกิโลขึ้น
เออ
ให้ว่าสั่นซะไป
อืมอืม
เออ
เนาะแม่นว่า
เออ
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 อือฮึ
ครับผม
เออ
เออ เอาเป็นที่น่าชื่นชม
บ้านบ้านไอ้ ต้นเดี๋ยวนี้ผลผลิตนี่ออกเบิดทุกต้นแล้วแม่นบ่ครับนี่
ออกหมดแล้วครับ ออกหมดออกหมด
ออกหมดได้ผลหมดแม่นบ่
เออ
เออแต่แต่ที่หน่อยที่หลายก็เป็นไปตามอายุมันเนาะ
อืม แสดงว่าเริ่มเก็บผลผลิตมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อืม อืม
ถามนี่พี่
แล้ว
บ้านเกิดเมืองนอนปีอยู่พุ่นได้ทางบ้านเก่าไทเฮาอยู่เอ่อเมืองศรีสะเกษพุ่น
อืม เออ
เอาเอาไปปลูกพุ่นสิเป็นตาได้กินได้อยากบ่ทัน
โอ้ย อันดีดีนั่นเอาไปหลายเทื่อนะ
เออ
ให้พี่น้องไป
เออ
เขาไปปลูกธรรมชาติถิ้มปะไปเลยนะ
เออ
มันบ่นี่มัน มันต้อง ต้องดูแลแหน่
เออต้องนั่นนะ
ใช้สูตรแม่นบ่
เออเออมี
เออ
มีสูตร
มีสูตรดูแล
เออครับ
อืม
อืม
ปลูกแล้วใส่น้ำ ขาดบ่ได้เดะ
คิดว่า สภาพดินมีมีความจำเป็นแตกต่างบ่กับกับกับพื้นที่อื่น
ใช่ แม่น แม่นเลย
แม่นๆโอ้โอ้
แต่ว่าการดูแลเนี่ยมันต้อง
ก็นั่น ครับ
ต้องดูแลกันอืม
ต้องคักเติบอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้ขณะที่งานของน้องมาเห็นอยากมาเบิ่งมาศึกษา
อืม
อยากจะเอาไปลองดูเพื่อที่อ่า เอ่อเว้าง่ายว่าสิใส่ความเพียรพยายามเบิ่งบางผู้บางคนเพิ่นก็ไปปลูกแน่แล้วล่ะ
อืม
ส่งสิคือจังว่าหัวน้ำก้นมึงนะ
เออ เออ ช่วงที่คือเออ
นั่นดอกเด้อ ก็ก็เลยอยากถามจังซั่นนะเนาะ
อา
เอ่อโรคภัยไข้เจ็บของเธอเป็นจังไดแหน่บ่ทุเรียนมีโรคอิหยังที่
โอ้ มีอยู่ หลาย หลายแรง
หลายแห่งเฮา
มันเนาะ
เฮาต้องใส่พวกฉีดพ่นอิหยังบ่พี่
มันมีทั้ง
เออ
ฮอร์โมน
เออ
พวกทางดินนี่ก็
เออ
เชื้อราเชื้อหยังนี่
ครับ อืม
พวกเชื้อรามันสิเข้าหลายกว่า
โอ้ครับผมโดยเฉพาะหน้าฝนนี่แหละที่เนาะอืมอืมอืม
เชื้อรา อืมอืม ครับ
ครับผม ก็ค่อยศึกษาไปถ้าหากว่าปัญหาใดเนาะแม่นบ่
เออแม่นๆ
กันอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งติ
เออ กันกันก็ยากเออเออ
เนาะ ครับครับเอาละขอบคุณอย่างมากเลยพี่เด้อเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาทางหน้าที่งานเขาเบิ่งเยี่ยมสวนเด้อ
เออ ครับๆๆ
ครับครับด้วยความขอบคุณมากนะครับ
อืม
อืมเบิ่งเกิดกับพี่เพิ่นก็ได้
เออ มีสวน
โอ้ยดีใจดีใจดีใจ
หาปูแสง